Why won't you give me your love, sweet love? Why don't you give me your love? Why won't you give me your Why won't you give me your love?
สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมคุณนัท Channel นะครับ วันนี้จะมาโปรโมทเซิร์ฟ เซิร์ฟผมเองนะเซิร์ฟนี่ฮะ MC I ชินะฮะเดี๋ยวขึ้นชื่อเซิร์ฟไว้ด้านบนนะ ผมจะมาบอกวิธีโหลดก่อนละกัน ทีละขั้นตอนเลยนะครับ แรกฮะเขียนใน Google ว่า นี่ฮะคือเสียงผมอาจจะแหบๆนะครับ เป็นไข้ครับไม่สบาย อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฮะ นี่ฮะเซิร์ฟแนว MyC นะครับ เข้ามาเลยครับอันแรก นี่นะครับ ก็เป็นเว็บนะฮะหน้าเว็บ
คงไม่นานถ้าหากเราไม่คิดถึงใครไกล
ดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ รอก่อนนะ
เราก็คงจะลืมมัน
ฟังเพลงรอก็ได้นะครับ
เพียงนิดเดียวถ้าหากเราไม่ต้อง
นี่ฮะกดเปิดเลย
พบเจออะไร ที่มันผูกมันพันกัน
ดาวน์โหลดครับ เริ่มดาวน์โหลดนะครับ
มันคงไม่ยากเย็นเท่าไรถ้าวันนี้ไม่มีเขา
แต่คือผมโหลดไปแล้วนะครับ ถ้าเสร็จแล้วก็ ไปโฟลเดอร์ที่เราโหลดไว้นะครับ
และคงไม่ยากเย็นอะไรถ้าพรุ่งนี้มีเพียงเราคน
ไปครับ
เดียว ไม่ต้องไปสนใจ
โฟลเดอร์ที่เราโหลดไว้นะครับ ผมโหลดไว้
มันก็แค่เรื่องเมื่อวาน
โปรแกรมนี่ครับโปรแกรมคือโปรแกรมอะไรจะเยอะไปหน่อยครับเครื่องผมนี่ครับ คลิกเลย นี่ครับกดคลิกเลยฮะไม่ต้องไปแก้ไขอะไรนะฮะ กดไปเลยนะครับ โอเคฮะ เสร็จแล้วก็จะได้ นี่ครับไฟล์นี้มา เข้าไปเลยครับ
อยากจะลืม ใครสักคนที่ทำให้เราเหงา ใครสักคนที่ยังคงทำให้เราเศร้า แม้วันนี้ยังคงเสียใจ
เดี๋ยวผมจะเอาตัวใหม่เข้าไปนะครับ ไม่เอาตัวแอดมินเข้าไป หรือเอาตัวนี้เข้าไปก็ได้ นี่นะครับมันเป็นเซิร์ฟแนว MineZ นะครับไม่ใช่แนวสร้างบ้านนะแนวสร้างบ้านผมเล่นอยู่แล้ว
ถึงใคร
อันนี้ยิงกันนะครับ มีปืนมีอะไรด้วยฮะ มีทำ quest มีล่าบอสมี war มีกิจกรรมต่างๆกิจกรรมนี่มีทุกวันอาทิตย์นะเสาร์อาทิตย์ war นี่วันเสาร์4 โมงครับ
มันพันกัน มันคงไม่ยากเย็นเท่าไร
รอโหลดแป๊บนึงนะครับ
และคงไม่ยากเย็นอะไรถ้าพรุ่งนี้มีเพียงเรา
เนี่ยเข้าเซิร์ฟแรกนะครับ
ไม่ต้องไปสนใจ มันก็แค่เรื่องเมื่อวาน
คนสมัครใหม่ก็นี่พิมพ์นี่ครับ REGISTER นะ รหัส1346 1346นี่นะกด enter ไปเลย แต่ผม สมัครไปแล้วนะครับ
ไม่ต้องไปสนใจ
นี่ครับนี่ก็เป็นเซิร์ฟ MineZ นะครับ
หมดชีวิตฉันให้เธอ
ใครที่กำลังหาเซิร์ฟแนวนี้อยู่ก็ลองมาเล่นกันได้นะครับ
แต่วันนี้หัวใจเธอให้เขาคำว่ารักไอ้คำว่าเรา
นี่รับ quest ครับ ฆ่าซอมบี้10 ตัว ว่ากันไป
มันเป็นเพียงละคร
โหใครโดน AK ยิง ใครเรียก คนนี้ว่า
แค่ตอนอยู่กับฉัน
เข้ามาก็เรียกเลย นี่ครับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรา <coughs> ตัดไปภาพบรรยากาศการ war ดีกว่า <coughs> แล้วก็ภาพบรรยากาศกิจกรรม
ทุกครั้งที่ละสายตา
เดี๋ยวก่อนไปภาพกิจกรรมลืมนี่ครับนี่เว็บเติมเงินนะนี่คลิกไปเลยนะถ้าใครจะเติม นี่ครับเติมเงินนี่นะเป็นโลโก้แบบนี้นะครับ ใส่รหัสบัตรคิวไปนะ ว่ากันไป ชื่อตัวละครครับนี่ ใส่ถูกต้องนะครับ อันนี้ใส่อะไรก็ได้ฮะจำนวนเงินก็ใส่ไป นี่นะใส่ไป50พาร์ทในเกมจะใส่ก็ได้ครับหรือว่าจะใส่รหัสอะไรยืนยันก็ได้ เพื่อแบบว่าเราเป็นเจ้าของในการเติมนะครับ <coughs> นี่นะครับเติมแล้วมันก็จะมาอยู่ในนี้เลยครับ นี่นะรายชื่อคนเติมมาครับ บางคนก็รหัสผิดรหัสถูกว่าง นี่ฮะถ้ามันบัตรมันผิดจริงๆก็ เป็นที่ระบบก็ไม่รู้นะใครใส่ผิดใส่ถูกมาแต่ระบบเขาตรวจผิดก็ต้องผิดนะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็ประมาณอาทิตย์ที่แล้วมั้ง ประมาณนี้แหละครับ โอเค
โดนซัดมาแล้ว
โอ้โหช่วงสุดท้ายของเกมครับถูกคุณแหลม โอ้ตาย คุณเจตายโอ้โหทีมนี้ชนะหรือเปล่า ที่1 นาทีฮะ โอ้โห ทีมนี้จะได้แล้ว30 วิครับ 30 วิ30 วิ โหทีมนี้ แน่นอนฮะยึดบ้านได้แล้วฮะตอนนี้โอ้โห20ครับ20 วิ โห สวัสดพังงาดโอ้โห แม่เจ๋งเจ๋ง เฮ้ยทีมนี้แม่ง มันว้ามารวมตัวอยู่ข้างในนี้นี่หว่า มาแล้วครับมาแล้ว ไหนวะ ไหนพงงาน ไม่จบ ความยังไม่จบเลยพี่ โอ้มาตึง ตึงมาตึงอายุตายโอ้ตายหนึ่ง เจ็ดรอดไหม โอ้รอดไหม ไม่รอด รอดไหมรอด รอดไหมรอดไหม
เริ่มเลยพี่